ฟิกเกอร์ยังกระบอกเข้าไปกลางวงกดดาบถึก เห็นไหมเลือดไม่ลดเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผม MYRMIE ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม rov วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นคุ้ม สาม ต่อ หนึ่ง ส่วนลดจัดเต็ม สอง ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท และ สาม นะครับนำโค้ดของผม MYRMIE ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปใส่ตอนชำระเงินนะครับ ก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay แล้วไปลุยกันต่อวัยรุ่นย่ำกระหม่อมนิดนึงเพื่อนตอนเติมเพื่อนๆอย่าลืมใส่โค้ด MYRMIE ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ด้วยนะครับเขาจะได้รู้ว่ามาจากเบสเพื่อนเขาจะได้จ้างผมต่อแล้วไปลุยในเกมมันต่อเลยเพื่อน let's go
Should have gotten that third midnight snack.
แพนด้าใส่รุนผมใส่จอร้อยมาครับตอนนี้
Twinkle, twinkle, little star.
ขอบคุณคุณเอฟสำหรับของขวัญด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะ ผมจะกลับมาโฟกัสเกมแล้ว วันนี้ไหนก็แพนด้าตลอดเลยแล้วกัน หรือฟื้นหน่อยนะครับ
I'm getting myself a cookie. I deserve that.
ถ่ายมาพี่ สวยครับ
Nap time!
An ally has been defeated.
Let me fluff you up!
You have defeated an enemy. Double kill. Triple kill.
Good night!
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared. Let me fluff you up! Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
Onslaught.
Twinkle, twinkle, little star.
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับฝากกดติดตามหน่อยนะใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับผมแพนด้าย่อมกระหม่อมนะทุกคนจะพาคนดูไปคอนไปซูในซีซั่นนี้นะครับทำให้ดีที่สุดเลย ตอนนี้ผู้สนับสนุนขาดหนึ่งคนจะครบร้อยสามสิบนะเพื่อน
Getting myself a cookie. I deserve that.
เผื่อใครใจดีอยากมาเป็นผู้สนับสนุนจะได้เล่นกับผมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ปรับกล้องนิดนึงมันต่ำกล้องมันต่ำๆไปไม่รู้นะครับ ไม่ใช่กล้องต่ำดิกล้องสูงไปมาไหน
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ได้ฟอร์ไปโดนเตี๋ยวอีก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รอผมหน่อยนะเพื่อนๆผมกำลังรื้อฟื้นนะครับผมว่ามันเริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเริ่มละเริ่มแล้วครับตอนเนี้ย ขอเวลาอีกนิดเดียว
ของเราถูกโจมตี
ผมจะไม่ทิ้งมันไปไหนแล้วแพนด้าถ้าผมกลับมาเล่นได้อีกอะ ผมเล่นบุหลาดเยอะเกินไปเข้าเส้นอะจนกลับมาเล่นหมีไม่ไหวแล้วเนี่ย
Nap time!
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Don't forget to brush! Should have gotten that third midnight snack.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
I'm getting myself a cookie.
An enemy has been defeated.
You have defeated an enemy. You have been defeated.
สวยครับ
Enemy has been defeated.
แต่เบสจะออกดาบถึกนะคนดูเพราะว่าเราเจอลิงนะ ผมว่าไอเทมนี้น่าจะ work แล้วนะครับรองเท้าก็เป็นเท้าเกาะหลบหลบอีไม่ใช่หลบไม่ใช่ลูเมียดิหลบเตี่ยวเซียนตัวเดียวนะครับ
An enemy has been defeated.
ตอนนั้นก็รองเท้าเกาะคุ้มแล้วครับถ้าหนีเตี่ยวเซียนได้นะ ลิงโผล่กลาง ตอดรอบนอกเราเราตอดข้างนอกเอานะครับ มีรองเท้าเกาะไม่ต้องกลัวเลยมีรองเท้าเกาะไม่ต้องกลัวลิงเลยครับ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ต้องระวังลิงกลับมาทุบเรานะ ผมจะไม่เคลียร์นะ ระวังลิงกลับมาทุบเราเราต้องรีบกลับก่อนนะ นั่นไงเบสว่าแล้ว ต้องกลับมาทุบผมจริงด้วย เก้าวิมีฟิกเหยียบ จุ๊บเลย
Enemy has been defeated.
ต่อไปผมจะออกเป็นดาบถึกนะ แล้วเดี๋ยวจะดักลิงแถวนี้แหละ อยากจะกดให้จมเลยอ่ะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องถึง late game นะ
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวมันจะมาเคลียร์ wave
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มากับฟอร์เรน ถ้ามีดาบถึกอยากลองอยากลองสองหนึ่งอยู่นะ
Been destroyed.
ไม่มีดาบถึกเบสเลยแบบ skill หนึ่งต่อต่อไปก่อนนะครับ แล้วก็ออก
Kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
ถ้ามีดาบถึกอยากวัดเลยท่านนี้
This thing is so itchy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Is it
เจ๋งแจ๋ว
เสี่ยวเซียนดักอยู่ ผมว่าลิงน่าจะอยู่บนแน่หาตังค์น่าจะซ่อมซ่อมยาวอ่ะ
Ultimate.
ผมจะรอลิงโผล่นะ
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยลิงยังไม่โผล่โอเคลิงโผล่แล้ว ผมจะส่งเวฟไปให้เขาเคลียร์นะ แล้วก็จะไปหาดักเขาต่อ
Twinkle, twinkle, little star.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตีห้าเขาแตดก่อน อ้าวลิงลึกแล้วนี่ไง
โจมตี
ฟิกเกอร์ยังก็บอกเขาไปกลางวงกดดาบถึก
You have defeated an enemy.
เห็นไหม เลือดไม่ลดเลย เลือดเรายังเต็มหลอดอยู่เลย
Don't forget
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
This thing is so itchy. Nap time!
ความรู้สึกเดิมๆเริ่มกลับมาแล้ว ขอเวลารื้อฟื้นอีกแป๊บนึง
Dark Slayer has been defeated. Too buff to sleep now.
An enemy has been defeated.
Nice assistant.
Double kill.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
วันนี้ก็เลยดัดนิสัยตัวเองเล่นแต่แพนด้าเลยไม่เล่นตัวอื่นเลยนะครับ
Let me fluff!
เดี๋ยวมันจะเหลิงไง
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวโดนเขาสวนนะมันในป้อมอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
I'm getting myself a cookie. I deserve that.
จอแจเอา ฟาร์มต่อ ความรู้สึกเดิมๆเริ่มกลับมา
Is it breakfast time yet?
ลิงน่าจะมาเคลียร์ขวาปะอ๋อไม่มาละลิงเดินห้ากับเพื่อนละ แชร์ตังค์ละ น่าจะมีฟอร์เรน ตัวที่รับผมได้มีแค่ลิงกับฟอร์เรนตอนนี้ที่รับผมไหว โอ้ยเยอะเกิน ผมจะไม่สวนนะยอมยอมไปนะครับ กดดาบถึกแล้วก็หนี สวนไปได้ตัวเดียวไม่คุ้มเลย
Twinkle, twinkle.
เซตเคียวไว้รอแล้วโอเค เวลาเราเซตเคียวไว้รอก็มันจะใช้ตัวแข็งไม่ได้นะเพราะถ้าเราออกดาบถึกอ่ะมันก็จะได้แค่เคียวนี่แหละ ตอนนี้เราก็สับได้แค่เคียวสับแข็งสับเคียวไม่ได้
This thing is so itchy.
เวลามาทำเลนเนี่ยต้องระวังแต่จริงๆอ่ะมันต้องระวังนะถ้าเกิดว่าเกมสูสีแต่ว่าเกมนี้ผมนำเยอะมากแล้ว
เจ๋งแจ๋ว
ผมก็เลยแบบ ไม่กลัวเดินเอาหน้ามุดเลยแต่ว่ามันก็ต้องระวังนะอันนี้ อันนี้ต้องระวังให้เพื่อนเดินก่อน อย่าประมาท
ระวังพุ่มไม้ด้วย
รอตัวเผลออ่ะ ใครเผลอผมเอาเลยว่าเอลสูมีเอลสูมีตัวแข็งอยู่
Is it breakfast time yet?
โจมตีป้อมศัตรู
ฟิกเกอร์ยังกระบอกเข้าไปกลางวง กดดาบถึก
Double kill. Shut down.
ได้ carry ได้ carry กับ mage เอลซูกดแข็งไม่ทัน
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ไถลิงมาสวย
Shut down.
เฮ้ยจบได้ไหมเจ็ดวิเขาจะเกิดกันแล้วนะ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่จบได้นะพี่ไอ้เตี่ยวเซียนจะเกิดแล้วอ่ะ ไม่ไม่รู้ได้ไหมแต่ว่าเตี่ยวเซียนเกิดแล้ว ไม่ได้ว่ะจบไม่ได้ เดี๋ยวรอหาก่อเกิดก่อน dark สิบห้าขึ้นก็โอเคแล้วลิงโผล่บนตอนนี้ผมพยายามจะดักลิงนะเพราะว่าของผมมันชัวร์มากอะถ้าดักลิงอะ แต่มันต้องเหลี่ยมดีๆหน่อยอะ เขาเริ่มสวนละ late game แล้วไงเขาจะเริ่มสวนละแต่ผมว่าน่าจะไม่น่าจะไม่รอดผมนะ โอเคได้สอง ผม ตอนนี้ผมผมแข็งเกินแล้วอะผมแข็งเกินกว่าที่ลิงมันจะจะสวนผมได้ละ ไอเทมอะไรอย่างเงี้ย หมีกับลิงอยู่ที่ว่าใครได้ต้นเกมถ้าผมโดนลิงอย่างเงี้ยผมก็ต้องหนีแบบเนี้ย
Let me fluff Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
รอเขาเพื่อนเอาเกาะเตียวเซียนออกอะ ลิง ฟิกก็ยังกระบอกเข้าไปกลางวงกดดับถึก โอ้ยเขาเลือกที่จะถอยไปข้างหน้าว่ะ เขาไม่ถอยไปข้างหลังแล้วจริงๆเขาถอยกลับฐานนะอันนี้เขาเขาหนีไปข้างหน้าแล้วอะ ไอ้ carry ฟิก มีเบสมีเกิดอยู่
Onslaught. Double kill.